นี่ นี่จะให้ดู ลุงหนวดเห็ดปวกเพาะเชื้อเห็ดปวก อันนี้เขียนฝาไว้ปวกตาด ซื้อมาดอกใหญ่ๆจากตากเอามา ดูเลี้ยงเชื้อไว้นี่ครับ ดู ความฟ่องของเชื้อ นี่ดอกใหญ่ไหมครับนี่ขามันนะ นี่ขามัน เท่ากับเห็ดละโงกบ้านเราเลย นี่ดูขาเขาแต่ละอันนะ อันนี้จะเป็นเชื้อที่ ถึงรอบที่ใกล้จะได้แล้วคิดว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ย สามารถกรอกเข้าขวดได้โดยที่ไม่เกิดแก๊ส ก็จะเป็นชุดที่
อาทิตย์หน้าก็พร้อมเปิดจำหน่ายนะคะ
อ่าของเปิดเพราะว่าตอนนี้นี่ที่สั่งจองไว้เราเราเรายังไม่ให้เพราะว่าเวลา แพ็คใส่ขวดส่งเนี่ยคืออาหารที่เราเราใส่ไปเลี้ยงเชื้อเนี่ย ช่วงจังหวะหนึ่งมันจะเกิดคล้ายๆเป็นแก๊ส เนาะพอใส่ขวดแล้วปั๊บ มันจะมีแรงดัน แรงดัน ทำให้ เวลาขนส่งมันมีแรงกระเทือนด้วยปั๊บมันก็จะเกิดแก๊สต่อไอ้อย่างนี้นี่นี่ ลุงหนวดทำไว้เพื่อให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยแพ็คไว้เป็นสิบกว่าวันเขย่ายังไงก็ไม่เกิดแก๊สละ แต่ก็เกิดบ้างเล็กน้อยแต่แต่ไม่ไม่อยู่ในระดับที่จะเกิดแก๊สที่ ทำให้ขวดแตก เพราะฉะนั้นเวลาจะส่ง ให้สมาชิกเราก็จะพยายาม ให้ผลงานไปดีที่สุด ถ้ายังไม่ดีเราไม่ปล่อย สไตล์ลุงหนวดนี่ คือเราจะไม่ทำให้ สมาชิกเราเสียความรู้สึก เนาะ อันนี้ก็สรุปว่าเตรียมตัวที่จะส่ง อันนี้เป็นเห็ดปวก ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ชนิดมันมีทั้ง เอ่อเห็ดปวกจิกเห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกใหญ่ แล้วก็จะมีก้นถังเดิมที่เป็นเอ่อเห็ดปวกฟาน ผสมด้วยหลายๆอย่าง อันนี้ก็
คือคือหลากหลายเห็ดปลวกว่างั้นเถอะ
อ่าอันนี้เดี๋ยว นี่อันนี้เป็นไก่น้อยตัวนี้จะเกิดง่ายเกิดก่อนนะเดี๋ยวก็จะเอาผสมกันหมดเลย เพราะในหนึ่งขวดเราจะมีเชื้อเห็ดปวกอย่างต่ำห้าชนิด มันจะเกิด ทยอยกันเกิดตามช่วงเวลาของเขาที่จะเกิดไม่พร้อมกันบางแปลงถ้าเรามีแปลงปลวกอยู่แล้วมันก็อาจจะได้ถึง สามสี่ ชนิดในหนึ่งปี นะโอเคนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เตรียมกรอก ใครที่สั่งจองไว้แล้วก็จะได้รับ เชื้อเห็ดปลวกไปใครที่ยังไม่ทันสั่งจองก็เชิญนะครับ มีแค่นี้ปีนี้หมดละเป็นรอบสุดท้ายละ ลุงหนวดก็จะเหลือไว้ถังใหญ่ถังหนึ่งไว้ลงในสวนลุงหนวดอีก สวยครับสวยเดี๋ยวเดินสวยมาก ขา ลูกขา ขาใหญ่เหมือนเห็ดละโงก
ก็ชุดนี้นะคะก็ราคาเท่าเดิมนะคะชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะรวมส่งนะคะหนึ่งชุดมีหกขวดนะคะ
ขาวเลย
เอ่อเชื้อแห้งก็เหมือนกันนะคะชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ
เชื้อแห้งนี่หมายถึงเชื้อเห็ดป่ารวม
ค่ะเชื้อเห็ดป่ารวมแต่ว่า
นะฮะ
อาทิตย์นี้นะคะสำหรับคนที่รักในการ เอ่อเพาะเห็ดปวกนะคะเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะคะรีบสั่งจองเข้ามาได้นะคะที่เพจบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะ หรือกลุ่มพ่อเลี้ยงเห็ดปวกนะคะเอ่อโดยคุณพงพันธ์แล้วก็ป้าจุนะคะจะรับ เอ่อ ออเดอร์ที่สมาชิกได้สั่งจองกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมฝากกดติดตามเพจบ้านสวนลุงหนวดปะอาวด้วยนะคะ ช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะลุงหนวดแล้วก็ป้าจุก็จะได้นำสิ่งดีๆเกี่ยวกับเห็ดป่ามา ให้ได้ สมาชิกได้รับชมขอบคุณลุงหนวดนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ